มายคราฟ ปะทะ ชีวิตจริง จุดเกิดใน Minecraft สตีฟได้เข้าสู่เกมแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สวยงาม จุดเกิดในชีวิตจริง มนุษย์ได้เข้าสู่เกมแล้ว การต่อยต้นไม้ใน Minecraft ก่อนอื่นเราจะต้องตัดต้นไม้ก่อนนะนะ <laughs> ว้าว ได้ไม้แล้วแล้วนะ <laughs> ผมก็จะตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆเลย ผมจะเอาไปสร้างบ้าน บ้านแสนสวยของผม การต่อยต้นไม้ในชีวิตจริง
นี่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 จากต้นไม้จ้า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  อย่ามาสู้ฉันนะ แกอย่ามาสู้ฉันเธอนี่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 ซ้ายขวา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  ซ้ายขวานี่
หลายชั่วโมงต่อมา
อ่าไปไม่ได้ มาสุดท้าย
สุนัข ใน Minecraft
ผมเป็นม้าใน Minecraft เย่เย่
สุนัข ในชีวิตจริง เจ้านายมาแล้ว เจ้านายมาแล้ว นกใน Minecraft
ในที่สุดฉันได้สร้างความกล้าหาญฉันกำลังจะทดสอบบิน นี่เพื่อแม่ของฉันนะ เอาละนะอย่าคิดมากเลย
นก ในชีวิตจริง กล่อง ใน Minecraft ในกล่องนี้นะเหรอ ตื่นเต้นจังเลยฉันจะได้อะไรนะ ว้าว ฉันได้เพชรด้วย เจ๋งมากเลย กล่อง ในชีวิตจริง ค่อยๆเปิดนะ
มีอะไรอยู่ในนี้เหรอ
ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ
มันคืออะไรนะ เหมือนจะมีเสียงด้วย
ธนูและลูกศร ใน Minecraft วันนี้เราจะมาลองธนูกันนะครับ เราจะยิงไปที่วัวตัวนั้นโอ้โหแม่นมากเลย นี่คือฝีมือระดับเทพ ธนูและลูกศรในชีวิตจริง อยู่นิ่งๆนะอย่าขยับ เดี๋ยวขอใส่ลูกกระสุนแป๊บ มากูพร้อมแล้ว นี่คือจุดจบของชีวิตกู โอ้ยหัวกูเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย Easy ฮ่า <laughs> น้ำแข็ง ใน Minecraft ว้าวว้าวตรงนี้มีน้ำแข็งด้วยแฮะไหนลองเล่นดูดิว้าวเย็นดีจังเลย หุยมันเล่นด้วย ว้าวเล่นสไลเดอร์วู้ น้ำแข็ง ในชีวิตจริง โอเคเรามาดูว่าใครจะมาลื่นน้ำแข็งตรงนี้บ้างนะครับผม เรามาดูเสื้อสีน้ำตาลนะครับ อ๋อไม่ลื่นว่ะ เสื้อน้ำเงินเอ้ยเอ้ย เกือบเลย ลื่นแล้วลื่นแล้วโอ้โห ตรงนี้มันลื่นมากเลยนะใครเดินมาตรงนี้มันก็ลื่นทุกคนนะนะ แต่ว่าโอ้โหพ่อหนุ่มน้อยลื่นอีกแล้วครับเสื้อน้ำเงิน โอ้โห เรามาดูสองคนนี้ใครจะลื่นลื่นนะลื่นไหมลื่นไหม ลื่นไหมโอ้รอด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  คนนี้ถือถาดมาด้วยอ่ะ โอ้ เจ็บไหมนั่นไม่เจ็บอะลุกขึ้นมาหัวเราะเฉยเลยเสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำเดินมาทำอะไรกันล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ลื่นว่ะตัวคนนี้เดินมาอย่างก้าวหันโอ้โหคนขี้ทางดังอัพ โอ้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีใครแบบ ลื่นอีกหรือเปล่า เอาอะไรนะชนหลักเสา คนนี้วิ่งมาคนนี้วิ่งมา แม่ครับโอ้ มันมีอะไรอะตรงนี้เป็นยังไงเนี่ย
And down he goes.
ชั้นวางหนังสือ ใน Minecraft ผมวางชั้นวางหนังสือไว้ผิดที่น่ะ ผมจะขุดออกดีกว่านะ ว้าวแย่จังเลยผมจะต้องทำการคราฟใหม่นะเนี่ย ดูสิหนังสือมันหล่นเต็มเลยอ่ะ ชั้นวางหนังสือในชีวิตจริง
Why do all the zombies go for me?
การทำน้ำยาใน Minecraft วันนี้ผมจะมาสอนทำน้ำยาเพิ่มเลือดนะครับ เราเอาขวดน้ำเข้าไปครับ จากนั้นก็ใส่แตงโมทอง เก้านาทีต่อมา เสร็จแล้ว น้ำยาฟื้นฟูเลือดครับ การทำน้ำยาในชีวิตจริง ก้อนฟางใน Minecraft ก้อนฟางในชีวิตจริง
Oh my God! Oh, he's, he's winded.
ฉันไม่เป็นไร ฝนฟ้าคะนองใน Minecraft ฝนฟ้าคะนองในชีวิตจริง คนกากใน Minecraft
เฮ้ยฉันมาขุดเหมือง ว้าวก้อนหินสีฟ้านี่มันอะไรกันนะทำไมมันขุดไม่ได้วะ
คนกากในชีวิตจริง ไข่ ใน มายคราฟ ให้เพื่อนให้เพื่อนฉันเจอไข่ด้วยละ นี่ไงไข่ ฉันจะปานาย ไม่เห็นเจ็บเลย ไข่ในชีวิตจริง นายเชื่อหรือเปล่าว่าฉันสามารถโยนไข่เนี่ยเข้าไปในแก้วนั้นได้ทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะทำให้ดู ไม่ได้หรอก จริงๆนะ อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณหัวเราะให้กับคลิปนี้